เขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนึ่งในหนังสือที่อันตรายที่สุดในโลกเลยจนถูกแบนในคุกหลาย ๆ ที่เพราะว่าหนังสือเล่มนี้พูดถึงการใช้จิตวิทยาบงการคนรอบตัวแบบโคตรแนบเนียน แต่ก็เพราะมันเป็นแบบนี้นี่แหละนะครับคุณเลยยิ่งต้องอ่านหนังสือเล่มนี้เลยเพราะว่าคุณจะได้รับมือกับคนรอบตัวได้ดีมากขึ้น แล้วก็ไม่โดนคนอื่นเนี่ยมาใช้จิตวิทยากับคุณด้วย หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า The 48 Laws of Power นะครับหรือว่ากฎ 48 ข้อแห่งอำนาจ และในคลิปเนี่ยผมจะมาแชร์กฎที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ให้กับคุณ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้จะมาแชร์ทั้ง 48 ข้อ เพราะว่ารายละเอียดในแต่ละข้อเนี่ยมันเยอะแบบมาก ๆ เลย ผมเลยจะมาแชร์ 10 ข้อด้วยกันนะครับที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ที่คุณน่าเจอแล้วก็ได้ใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุด กฎข้อแรกนะครับเป็นข้อแรกในหนังสือเล่มนี้ด้วย ซึ่งผมคิดว่ามันสำคัญมาก เพราะว่าถ้าคุณไม่รู้กฎข้อนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้คุณถูกบูลลี่ ถูกนินทาว่าร้าย หรือว่าร้ายแรงสุดก็คือถูกปิดกั้นโอกาสต่างๆในชีวิตด้วยกฎข้อที่ 1 ของหนังสือเล่มนี้นะครับเขาก็เลยบอกว่าอย่าทำตัวเด่นกว่าคนที่ระดับสูงกว่าคุณ คนที่ระดับสูงกว่าเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่เจ้านายหรือว่าหัวหน้าเท่านั้นนะครับครูอาจารย์เนี่ยก็ถือว่าระดับสูงกว่า หรือแม้แต่คนที่มีประสบการณ์ หรือเก่งกว่าคุณในเรื่องอะไรก็ตามนะครับก็ถือว่าคนนั้นอะระดับสูงกว่าคุณในเรื่องนั้นๆเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยมีปมอะไรบางอย่างอยู่ในใจเสมอ และถ้าคุณเผลอไปกระตุกปมในใจเขาไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามนะครับและถ้าคนนั้นอ่ะอยู่ในระดับที่สูงกว่าคุณเนี่ยเขาจะพยายามกลั่นแกล้งคุณหรือไม่ก็กำจัดคุณออกไปจากตรงนั้น ดังนั้นนะครับถ้าคุณไม่อยากโดนคนเหล่านี้กลั่นแกล้งหรือว่าปิดโอกาสต่างๆ ในชีวิตคุณเกี่ยวกับเรื่องนั้นเนี่ยพยายามอย่าทำตัวเด่นกว่าเขา ไม่ว่าจะในเรื่องอะไรก็ตามนะครับนอกเหนือจากเรื่องนั้นด้วย เพราะว่าคุณไม่มีทางรู้ไงว่าเขามีปมอะไรอยู่ในใจบ้าง คือมันสามารถแบบว่าเขาระดับสูงกว่าคุณในเรื่อง A แต่เขามีปมในเรื่อง B แล้วคุณดันไปทำตัวเด่นกว่าเขาในเรื่อง B เขาก็สามารถเอาเรื่อง A มาเล่นงานคุณได้ แต่ประเด็นก็คือมันจะมีบางเรื่องที่คุณอาจจะเด่นโดยเป็นธรรมชาติ โดยไม่รู้ตัวไปแล้ว เช่น คุณอาจจะเกิดมาสวยหล่อเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะตื่นมาก็หล่อแล้ว หรือว่าแบบนอนน้ำลายไหลก็ยังสวยอะไรเงี้ยมันก็สามารถไปกระทบกระทั่งจิตใจคนที่มีปมในเรื่องนั้นได้เหมือนกัน ต่อให้คุณไม่ได้ตั้งใจหรือว่าไม่รู้ตัวเลยก็ตาม และเขาก็จะเอาเรื่องอื่นเนี่ยมาเล่นงานคุณ เพราะฉะนั้นนะครับพยายามสังเกตว่าคนรอบตัวคุณชอบชมคุณเรื่องอะไรบ่อยๆนะแล้วก็พยายามถ่อมตัวในเรื่องนั้นไว้ด้วย ซึ่งสิ่งที่ผมชอบที่สุดของหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือกฎทุกข้อเนี่ยเขาจะมีบอกข้อยกเว้นหรือว่าวิธีใช้กฎเนี่ยในทางกลับกันเอาไว้ด้วย ประเด็นก็คือสำหรับผมเนี่ยนะครับข้อยกเว้นหรือว่าวิธีใช้ในทางกลับกันของกฎบางข้อเนี่ยแหละนะครับที่มันทำให้หนังสือเล่มเนี่ยมันอันตราย เพราะว่าเนื้อหาหลักของกฎแต่ละข้อเนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนจิตวิทยาที่คุณเอาไว้ใช้รับมือกับตัวเอง แต่ไอ้วิธีใช้ในทางกลับกันหรือว่าข้อยกเว้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นวิธีที่เอาไปใช้กับคนอื่นซะมากกว่า อย่างกฎข้อนี้นะครับมีข้อยกเว้นอยู่ 2 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือคุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจคุณได้หมดนะครับ 100% เพราะว่าคุณมีคนรอบตัวตั้งกี่คน แต่ละคนมีปมเรื่องอะไรบ้างคุณก็ไม่รู้ใช่ไหมถ้าคุณต้องมาคอยระแวงไม่ให้เกินหน้าเกินตาไม่ให้กระตุกปมทุกคนอย่างเงี้ยคุณคงเป็นบ้าตายกันพอดีนะครับดังนั้นนะครับบางครั้งเนี่ยคุณก็ต้องยอมเลือกให้บางคนอ่ะเขาไม่ชอบคุณไปบ้าง ส่วนข้อยกเว้นอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือ ถ้าสมมติว่าคุณมีโอกาสบางอย่างเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วคุณจำเป็นต้องเด่นกว่าคนอื่น ต้องโชว์พลังเต็มที่เพื่อคว้าโอกาสนั้นไว้ หนังสือเล่มนี้บอกว่าให้คุณโชว์พลังของคุณให้เต็มที่ไปเลย ให้เด่นกว่าทุกคนไปเลย แต่ให้ยกเครดิตให้กับคนที่ระดับสูงกว่าคุณไปด้วย เช่น ผมคงทำแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้ ถ้าไม่ได้มีพี่คนนี้ ต่อให้เขาแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยก็ตาม แต่คุณจำเป็นต้องมีเขาอยู่เพื่อให้อนาคตของคุณสดใส หรือคุณอาจจะยกเครดิตให้เขาเป็นคนที่2ก็ได้นะครับ อย่างเช่น คุณมีพี่ A กับพี่ B พี่ A เนี่ยช่วยคุณแทบจะทุกอย่างเลย คุณอยากจะกราบเขาเลย ส่วนพี่ B เนี่ยแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลย แต่ว่าคุณจำเป็นต้องมีเขาอยู่ ก็ให้บอกว่าผมคงทำแบบนี้ไม่ได้ ถ้าไม่ได้พี่ A กับพี่ B ช่วย มันจะถือเป็นการทำให้เขาอะเด่นไปพร้อมกับคุณนะครับ แล้วเขาจะไม่รู้สึกว่าคุณเกินหน้าเกินตาเขา ข้อต่อมานะครับ คนที่ควบคุมแม้แต่คำพูดตัวเองไม่ได้เนี่ย คนแบบนี้ส่วนใหญ่จะไม่ได้มีใครเคารพจริงๆหรอกนะครับ เพราะเขาจะรู้สึกว่าแม้แต่คำพูดตัวเองอะคุณยังควบคุมไม่ได้ แล้วคุณจะควบคุมตัวเองในเรื่องอื่นๆได้ยังไง กฎข้อที่4นะครับในหนังสือเล่มนี้เลยบอกว่าให้คุณพูดน้อยกว่าที่จำเป็นเสมอ เพราะยิ่งคุณพูดเยอะมากเท่าไหร่นะครับคุณยิ่งมีโอกาสที่จะพูดอะไรโง่ๆออกมา โดยที่คุณไม่รู้ตัวมากเท่านั้น บางครั้งสิ่งที่คุณพูดมันอาจจะย้อนกลับมาทำลายคุณเองก็ได้ เลโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ยเทียบเรื่องนี้ไว้กับหอยนางรม เขาบอกว่าหอยนางรมเนี่ยนะครับเวลาพระจันทร์เต็มดวงมันจะเปิดฝาออกมากว้างมาก แล้วถ้าปูมาเห็นเข้าเนี่ยปูมันก็จะโยนหินหรือว่าสาหร่ายเข้าไปในปากหอยนะครับเพื่อให้มันปิดฝาไม่ได้ จากนั้นก็กลายเป็นอาหารของปูไป ชะตากรรมของคนที่พูดมากเกินไปนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับคุณจะเผลอพูดจนเปิดช่องโหว่ให้คนอื่นสามารถใช้คำพูดคุณกลับมาเล่นงานคุณเองได้ แต่ว่ากฎข้อนี้นะครับสามารถใช้ในทางตรงกันข้ามได้ ถ้าคุณอยากให้คนอื่นๆมองว่าคุณเป็นคนไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้พูดเยอะๆไปเลยนะครับเพราะว่าคนที่เขารู้เรื่องจริงๆเขาไม่พูดเยอะหรอก ดังนั้นถ้าคุณแกล้งๆพูดมากไปเนี่ยนะครับคนอื่นก็จะคิดว่าคุณไม่ได้มีพิษมีภัยอะไร ข้อต่อมานะครับอันนี้เป็นวิธีการเอาชนะเวลาที่คุณต้องทะเลาะกับคนอื่นหรือว่าเถียงกับคนอื่น ซึ่งมันคือกฎข้อที่9ในหนังสือเล่มนี้นะครับเขาบอกว่าให้เอาชนะด้วยการกระทำไม่ใช่คำพูด บาตาซากราเซียนเนี่ยบาทหลวงชาวสเปนเคยพูดไว้ว่าความจริงเนี่ยมักจะถูกเห็นไม่ใช่ถูกได้ยิน ถ้าคุณต้องเถียงกับใครเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องเสียเวลาพูดนะครับรอให้เขาเห็นผลลัพธ์ของตัวเองจริงๆไปเลย หรือไม่ก็คุณทำให้เขาเห็นไปเลยว่าผลลัพธ์ที่คุณหมายถึงเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าคนแบบนี้นะครับพูดไปเขาก็ไม่ฟังอยู่ดี ยิ่งบางคนเนี่ยเขามีปมอะไรในใจอยู่แล้วนะครับพอคุณพูดอะไรออกไปเขาจะบิดคำพูดคุณให้เป็นไปตามอารมณ์เป็นไปตามความคิดเขาที่เขาอยากจะเข้าใจ แล้วมันจะยิ่งบานปลายไปกันใหญ่เลย เพราะงั้นนะครับใช้การกระทำใช้ผลงานของคุณพิสูจน์ให้เขาเห็นจะดีที่สุด ซึ่งข้อยกเว้นของกฎข้อนี้นะครับก็คือถ้าจะใช้คำพูดนะครับให้ใช้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ อย่าใช้เพื่อเอาชนะหรือว่าเพื่อพิสูจน์อะไรเด็ดขาด ข้อต่อมานะครับความซวยเนี่ยมันเป็นโรคติดต่อ ข้อที่10ของหนังสือเล่มนี้เลยบอกไว้ว่าอย่ายุ่งกับคนดวงซวย คนดวงซวยในที่นี้นะครับไม่ใช่คนที่โชคร้ายนะครับแต่ว่าเป็นคนที่ หาเรื่องให้ตัวเองได้ตลอด คนที่เอาความซวยมาใส่ตัวเองได้ตลอด ถ้าคุณไปยุ่งกับเขาเนี่ยเขาก็จะเอาความซวยมาให้คุณด้วย หรือต่อให้คุณพยายามช่วยคนแบบนี้ก็ตามนะครับ เขาก็จะตอบแทนคุณด้วยความซวยของเขาอยู่ดี อีพิกเตทัสนักปรัชญาชาวกรีกโบราณเนี่ยบอกไว้ว่าเรื่องนี้มันเหมือนกับถ่านไม้2ก้อน ถ่านก้อนนึงเนี่ยเป็นถ่านที่มีไฟเผาอยู่ ส่วนถ่านอีกก้อนเนี่ยเป็นถ่านที่เย็นเฉียบ พอเอาถ่าน2ก้อนนี้นะครับมาไว้ด้วยกันนะครับ ผลลัพธ์มันจะเกิดได้2อย่าง ไม่ถ่านที่เย็นเฉียบเนี่ยก็ติดไฟไปด้วย ก็ถ่านที่ติดไฟอยู่นะครับ ไฟมอดดับไปแทน มันเหมือนกับคนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยนะครับ เช่นเพื่อนหรือว่าคนที่คุณพยายามเข้าไปช่วยเหลือเขา บางคนเนี่ยคุณเข้าไปช่วยเขานะครับ เขาอาจจะมีไฟติดขึ้นมาจริงๆก็ได้ แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาจะทำให้ไฟของคุณอะมอดดับไปแทนมากกว่า ถ้าคุณอยากช่วยคนที่เขาดวงซวยจริงๆเนี่ยนะครับ ให้ช่วยเฉพาะคนที่ซวยเพราะโชคไม่เข้าข้างนะครับ อย่าช่วยคนที่ซวยเพราะว่าหาเรื่องให้ตัวเอง กฎข้อนี้นะครับไม่มีข้อยกเว้นนะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะเกิดเป็นโกโก้ครันช์ได้ ข้อต่อมานะครับเป็นกฎข้อที่ 13 ในหนังสือเล่มนี้ เขาบอกว่าถ้าคุณจะขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามนะครับ ให้หาวิธีให้คนนั้นได้ประโยชน์ด้วย แต่ว่าห้ามขอความช่วยเหลือโดยการทวงบุญคุณเก่าเด็ดขาด กฎข้อนี้เนี่ยมันตรงกับหนังสืออีก 2 เล่มที่ผมเคยอ่านเลย เล่มแรกนะครับชื่อว่า Yes เล่มนี้นะครับเป็น 50 วิธีโน้มน้าวใจคนที่ทุกวิธีเนี่ยมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยรองรับไว้หมดเลย และเรื่องการทวงบุญคุณเนี่ยก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยเหมือนกัน เขาบอกว่าคนที่คุณเคยช่วยเหลือเขามาก่อน ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่เนี่ยนะครับเขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเคยช่วยเขาอะมันเป็นเรื่องที่เล็กลงเล็กลงเท่านั้น ซึ่งถ้าคุณขอความช่วยเหลือโดยการทวงบุญคุณเก่าเนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณเคยช่วยเขาอะมันไม่ได้ยิ่งใหญ่พอที่จะให้เขาอะอยากช่วยคุณกลับ ดังนั้นนะครับให้ขอความช่วยเหลือโดยหาวิธีให้เขาได้ประโยชน์ด้วย ลองสังเกตดูว่าเขากำลังสนใจเรื่องอะไรอยู่ อยากได้อะไรอยู่ แล้วขอความช่วยเหลือโดยการโยงไปที่เรื่องนั้น แล้วเขาจะช่วยคุณอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับ หลักการนี้มันตรงกับหนังสืออีกเล่มก็คือ How to Win Friends and Influence People แต่ว่าข้อยกเว้นของกฎข้อนี้ก็คือ จะมีบางคนที่เขามีพร้อมครบทุกอย่างแล้วนะครับ คุณไม่สามารถเป็นประโยชน์อะไรให้กับเขาได้อีกแล้ว แต่ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือจากเขาจริงๆเนี่ยนะครับ ให้คุณลองสังเกตดูว่าเขาอะอยากให้คนอื่นมองเขาเป็นคนแบบไหน แล้วขอความช่วยเหลือโดยการทำให้เขาอะรู้สึกแบบนั้น ข้อต่อมานะครับกฎข้อนี้เนี่ยจะทำให้คนอื่นเนี่ยโหยหาคุณมากๆเลย กฎข้อนี้เป็นข้อที่ 16 ในหนังสือ เขาบอกว่าให้คุณรู้จักหายตัวไปบ้าง อะไรที่สามารถพบเจอได้ง่ายๆเนี่ยนะครับ มักจะไม่ได้มีคุณค่านะครับ มันไม่ได้แสดงถึงความหายาก เพราะว่าถ้ามันหายากจริงเนี่ยมันก็คงไม่ได้เจอบ่อยๆ ถูกไหม เพราะงั้นการที่คุณรู้จักหายตัวไปบ้างเนี่ย มันจะทำให้คุณมีคุณค่าในสายตาคนอื่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยจะให้เกียรติคุณมากขึ้นด้วย เหมือนแดดกับฝนเลยนะครับ ยิ่งฝนตกหลายวันมากเท่าไหร่เนี่ย คนจะยิ่งอยากให้แดดออกมากขึ้นเท่านั้น แต่ว่าถ้าแดดออกร้อนๆทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย คนก็จะเริ่มไม่ชอบ คนก็จะเริ่มบ่นอีกเหมือนกัน เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องรู้จักหายตัวไปให้คนเห็นคุณค่าคุณบ้างนะครับ แต่ว่าอย่าหายตัวเร็วเกินไปนะครับ ไม่งั้นมันจะให้ผลตรงกันข้ามเลย ถ้าคุณหายตัวเร็วเกินไปตั้งแต่ตอนที่ ยังไม่มีใครรู้จักคุณ ไม่มีใครชื่นชอบคุณเนี่ยนอกจากจะไม่มีใครเห็นคุณค่าคุณแล้ว คุณจะถูกลืมไปเลยอีกต่างหากข้อต่อมานะครับเวลาคุณทำอะไรแบบเก้ๆกังๆ ไม่มั่นใจตัวเองเนี่ยมันจะสื่อออกมาได้ทั้งทางสีหน้าท่าทางคำพูด แล้วมันจะทำให้คนอื่นนะรู้สึกได้เหมือนกัน ดังนั้นกฎข้อที่ 28 นะครับในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็เลยบอกว่าอย่าทำอะไรครึ่งครึ่งกลางๆ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่คุณจำเป็นต้องใช้ความมั่นใจ เช่น คุยกับสาว คุยกับลูกค้า สัมภาษณ์งาน ดีลธุรกิจ หรือว่า pitch project อะไรเงี้ย ถ้าคุณโชว์ความเก้ๆกังๆออกมา ความไม่มั่นใจตัวเองออกมาเนี่ย มันจะทำให้อีกฝ่ายครับเขารู้สึกไม่มั่นใจในตัวคุณไปด้วย และคุณอาจจะเสียโอกาสดีๆไปได้เลย ดังนั้นนะครับ ถ้ามันมีโอกาสอะไรโผล่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย ต่อให้ในใจคุณจะขาสั่นหงิกๆแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าภายนอกเนี่ยคุณต้อง act ว่าคุณมั่นใจตัวเองเข้าไว้ทำให้เหมือนกับว่ามีแต่ลิฟต์เท่านั้นอะที่เอาคุณลงได้ แล้วมันจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณอะน่าเชื่อถือน่าดีลงานด้วยน่าไว้ใจ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าการที่คุณแบบทำตัวให้มั่นใจตัวเองเข้าไว้เนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นสิ่งที่สามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับคุณต้องรู้จักว่าเมื่อไหร่ควรใช้ไม่ควรใช้ ไม่งั้นอะถ้าคุณใช้ตลอดเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคุณทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังแทน หรือว่าในบางสถานการณ์เนี่ยนะครับคุณอาจจะแกล้งทำตัวเออเก้ๆกังๆเพื่อให้คู่แข่งของคุณอะรู้สึกว่าคุณไม่น่าจะทำอะไรได้นะครับแล้วพอเขาปล่อยตัวปล่อยจอยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นอะคุณก็ค่อยโชว์ skill ของคุณให้เต็มที่ ข้อต่อมานะครับ อันเนี้ยเป็นวิธีที่ทำให้คนนับถือแล้วก็เกรงกลัวคุณไปพร้อมกัน เป็นข้อที่ 30 ในหนังสือเล่มนี้ ก็คือทำให้ความสำเร็จของตัวคุณเองเนี่ยดูเป็นเรื่องง่ายๆ ในสายตาคนอื่นเข้าไว้ พยายามทำให้สิ่งที่คุณทำอ่ะมันดูง่ายๆ มันดูเป็นธรรมชาติ ดูไม่ต้องพยายามเยอะ มันจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าโหนี่ขนาดคุณชิลๆยังทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ถ้าคุณเอาจริงขึ้นมาคุณจะทำได้ขนาดไหน แบบนี้นะครับจะทำให้คนนับถือแล้วก็เกรงกลัวคุณไปพร้อมๆกัน คนที่เขานับถือคุณมากกว่าเนี่ยเขาก็จะรู้สึกอยากติดตามคุณ อยากรู้ว่าคุณใช้เทคนิคอะไร ส่วนคนที่เขาเกรงกลัวคุณเนี่ยเขาก็จะไม่กล้าทำอะไรกับคุณมาก เพราะเขาจะรู้สึกว่าคุณยังมีของอะไรอีกเยอะที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมา เขาก็ต้องระวังตัวไว้ ซึ่งข้อยกเว้นของกฎข้อนี้นะครับก็คือถ้าคุณจำเป็นต้องเปิดเผยความยากลำบาก วิธีการเทคนิคที่คุณใช้กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยให้อย่าเปิดเผยทั้งหมดเก็บไว้บางส่วนบ้างนะครับเพราะว่าอาจจะมีบางคนที่เขาคิดไม่ดีกับคุณ แล้วจะเอาเรื่องพวกนี้กลับมาเล่นงานคุณ ถ้าคุณมีเก็บไว้บางส่วนบ้างเนี่ยคุณก็จะสามารถโต้ตอบกับเขาได้ ซึ่งมันช่างแตกต่างจากโปรแกรม YouTube Growth Lab ของผมเหลือเกินนะครับเพราะว่าโปรแกรมนี้ผมจะช่วยคุณปั้นช่อง YouTube ของคุณเองนะครับ โดยใช้ความรู้ทุกอย่างที่ผมมีบอกคุณแบบหมดเปลือก เพื่อช่วยให้ช่องของคุณนะครับโตไวแบบมีคุณภาพ โดยไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกเองเป็นปีเหมือนผม ถ้าคุณคิดจะทำ YouTube แล้วอยากให้ผมช่วยเนี่ยดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยกฎข้อต่อมานะครับเป็นข้อที่ 46 ในหนังสือเล่มนี้นะครับเขาบอกว่าอย่าทำตัวเองให้ perfect เกินไปในสายตาคนอื่น เพราะเวลาคนอื่นรู้สึกว่าคุณเนี่ยเหนือกว่าเขาไปหมดทุกด้านเนี่ยเขาจะไม่ได้ชื่นชมคุณนะครับเขาจะอิจฉาพลูทาร์กเนี่ยนักปรัชญาชาวกรีกนะครับบอกไว้ว่า ในบรรดาความรู้สึกแย่ๆทั้งหมดที่มนุษย์มีเนี่ยความอิจฉาเนี่ยเป็นอย่างเดียวที่ไม่มีใครยอมรับว่าตัวเองมี ดังนั้นนะครับถ้าคุณทำตัวเองให้ perfect เกินไปเนี่ยบางครั้งคนรอบข้างคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกมา แต่ว่าจะมีคนคอยขัดแข้งขัดขาคุณแน่นอน ดังนั้นนะครับไม่ต้องพยายามให้ตัวเอง perfect ตลอดเวลา ไม่ต้องดูดีตลอด พยายามมีจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆให้คนอื่นเนี่ยสังเกตเห็นบ้าง ลาโรชฟูโค นักเขียนชาวฝรั่งเศสเนี่ยบอกไว้ว่ามีแต่คนเก่งจริงๆเท่านั้นแหละนะครับที่สามารถปกปิดความเก่งของตัวเองได้อย่างแนบเนียน ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็เตือนไว้ด้วยว่า ถ้าคุณรู้ว่าใครอิจฉาคุณนะครับ อย่าพยายามไปช่วยเหลือเขา มันจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณอ่ะเหมือนไปอวดเขาหรือว่าไปทำตัวเหนือกว่าเขา แล้วมันจะยิ่งบานปลายไปกันใหญ่ ถ้าสมมติว่าไม่ทันแล้วนะครับ มีคนอิจฉาคุณไปแล้ว ข้อยกเว้นของกฎข้อนี้นะครับ บอกไว้ว่าถ้าคุณรู้ว่าคนนั้นเป็นใครนะ ให้โชว์ความเหนือกว่าแบบขั้นสุดให้มันขาดลอยไปเลยนะครับ ให้คนนั้นอ่ะดิ้นตายไปเลย เพราะว่าคนที่อิจฉาคุณเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ตายครั้งเดียวนะครับ เขาตายทุกครั้งที่คุณได้รับคำชมจากคนอื่น กฎข้อต่อไปนะครับเป็นคำเตือนเวลาคุณทำเป้าหมายของตัวเองสำเร็จแล้ว กฎข้อนี้นะครับเป็นข้อที่ 47 ในหนังสือ เขาบอกว่าอย่าทำเกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ชนะแล้วให้รู้จักพอ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับมักจะพลาดตอนที่ตัวเองอยู่บนจุดสูงสุด เวลาคุณชนะเนี่ยคุณต้องรู้ด้วยว่ามันไม่ใช่เพราะคุณ 100% นะครับมันมีปัจจัยอื่นๆอีกที่มันเป็นใจให้กับคุณ โชคเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในนั้น บางทีอ่ะโชคดีเกินไปเนี่ยอันตรายมากกว่าโชคร้ายอีกนะครับ โชคร้ายเนี่ยมันยังสอนให้คุณรู้จักอดทน รู้จักรอโอกาสครั้งใหม่ รู้จักเตรียมตัวกับสิ่งแย่ๆที่มันจะเกิด แต่โชคดีเนี่ยนะครับมันจะทำให้คุณหลงตัวเอง คิดว่าตัวเองนั่นแหละเก่งเจ๋งนะครับ เรามันโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตราย แต่ว่าอันที่จริงอ่ะคุณอาจจะฟลุกก็ได้ อีกอย่างคือสิ่งสุดท้ายที่คนเห็นนะครับจะเป็นภาพจำของเขาเสมอ ถ้าคุณปิดจบตอนที่ตัวเองอยู่บนจุดสูงสุดเนี่ย คนก็จะจำว่าคุณอยู่บนจุดสูงสุดนั้นไปตลอดกาลเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การที่ให้หยุดตอนที่ถึงเป้าแล้วเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ต้องพัฒนาตัวเองแล้ว ไม่ต้องเก่งไปกว่านี้แล้ว ไม่ต้องตั้งเป้าสูงกว่านี้แล้ว ไม่ใช่แบบนั้น แต่มันเป็นคำเตือนนะครับ ให้คุณหยุดพัก คิดให้ดี วางแผนให้ดีก่อน แล้วค่อยลุยต่อถ้าคุณกะจะลุยต่อลุยต่อลุยต่ออย่างเดียวโดยไม่ได้คิดหน้าคิดหลังเนี่ยนะครับมันจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดี และนี่ก็เป็น 10 ข้อนะครับที่ผมยกมาจากหนังสือเล่มนี้ คุณรู้ 10 ข้อนี้แล้วเนี่ยคิดว่าหนังสือเล่มนี้มันอันตรายหรือเปล่า ลองคอมเมนต์บอกด้านล่างได้ แล้วก็หนังสือเล่มนี้นะครับยังไม่มีแปลไทยนะครับจริงๆมันเคยมีเมื่อนานมาแล้วแหละแต่เหมือนเขาเลิกผลิตไปแล้ว ผมไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะหนังสือเล่มนี้มันอันตรายเกินไปหรือเปล่า แต่ก็ถ้าคุณอยากได้ความรู้เรื่องการพัฒนาตัวเองจากต่างประเทศที่คนไทยส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยรู้เหมือนหนังสือเล่มนี้หรือว่าคลิปนี้อีกเนี่ยก็กดติดตามผมไว้ได้